สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ กล้วยจะพามาดู Hilux VIGO เครื่อง สองจุดห้า อี ฮะ สภาพป้ายแดงเลย สภาพป้ายแดงเลย เปิดแค่ สามแสนกว่าเท่านั้นฮะ สามแสนกว่าเท่านั้น มาดูความว้าวกัน เป็นไงครับ ดู เป็นไงครับ สภาพเงาแวบๆเลย ปี สองพันสิบสอง นะฮะ บอกไว้ก่อนเลย ปี สองพันสิบสอง โดนแดดนี่เงาแวบอย่างกับป้ายแดงเลย เงาแวบอย่างกับป้ายแดงเลย เป็นไง สวยๆไป สวยๆไปฮะ เป็นไงฮะ สามแสนกว่าบาท สามแสนกว่าบาทจับต้องได้ไหมเอ่ย สามแสนกว่าบาทฮะ สามแสนกว่าบาทจับต้องได้ไหม เป็นไงฮะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะฮะ สองจุดห้า ตัว Prerunner ยกสูงฮะ เอาใจคนทำงาน สามแสนกว่ากล้วยว่าไม่แพงเลย สามแสนกว่ากล้วยว่าไม่แพงเลยราคาแค่นี้กับสภาพรถแบบนี้นะ กับสภาพรถแบบนี้นะฮะ ไม่แพงเลย ไม่แพงเลยจริงๆอ่ะฮะไงฮะ สวยๆเลย สวยๆเลยฮะ สวยๆเลยนะฮะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าราคาแค่สามแสนกว่าบาทนะ โอ้โห สีสวยอะไรขนาดนี้ฮะ สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ฮะ เดี๋ยวกล้วยพาดูข้างในฮะ เป็นไง เป็นไงฮะ เบาะกำมะหยี่สีน้ำตาลสวยๆไป ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยเลย บอกให้ ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยเลย รถสวยๆเลย รถสวยๆมากๆเลย สามแสนกว่า ไม่น่าเชื่อเลย นะฮะ มาดูกันครับ มาดูกันอ่ะฮะ มาดูห้องคนขับครับ นี่เลขไมล์สองแสนกว่าโลนะ เราไม่มีหมกเม็ด ไม่มีโกหกลูกค้านะฮะ สองแสนกว่าโลฮะ สองแสนกว่าโลเท่านั้นฮะ สภาพสวยๆเลย สวยๆเลย ไม่มีที่ติเลย เกียร์ธรรมดาฮะ เกียร์ธรรมดา สองจุดห้า อี ตัวยกสูงฮะ สวยๆไปเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องพร้อมกันฮะ เป็นไงครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆ แอร์เย็นๆฉ่ำๆครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลย สตาร์ทไม่กี่วินาที แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลย ไปดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องนิ่งๆแน่นๆเลย นิ่งๆแน่นๆเลยเป็นไง เครื่องดีเซลนะฮะ สองจุดห้า น็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับเลย เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่าแน่นแค่ไหนดูนะฮะ ดู เป็นไงฮะ ถ้าเป็นรถเครื่องหลวมนะควันจะออกเลย บอกว่าเลยควันจะออกขึ้นมาทันทีเลยครับ เป็นไงฮะ สวยๆไป สวยๆไปเลย สามแสนกว่าบาทจับต้องได้ไหม ถามจริงๆ สามแสนกว่าบาทจับต้องได้ไหม เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดี มีคุณภาพ สภาพป้ายแดง ราคาจับต้องได้ วารันตีเครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้า สองจุดห้าเก้า ครับ ที่นี่ที่เดียว กล้วยเบสท์ คาร์ ออโต้ สวัสดีครับ